บ่มีแนวกิน ถือโทรศัพท์ขึ้นมากดเข้าไปส่องบ่าวต้อม ชาแนลครับแนวกินเพียบบ่อึดบ่อยากเนาะสาวไอพรเนาะ
แม่นค่ะ
มีแต่แนวแซ่บๆมากินนำกันกับบ่าวต้อมเนาะครับเนาะ
แซ่บๆนำกันค่ะ
อืม
อืม
มื้อนี้ก็ได้ตำหมูยอมาตำสิเป็นตำซั่วเนาะสาวไอพรเนาะ
แม่นค่ะหมูยอก็เป็นเอ็นแหน่จักหน่อย
ตำซั่ว อืมเหนียวเขาเข้าอืมอืม
หมูยอเพิ่นก็ อั่น เนื้อ เนื้อหลายเนาะ บ่าวต้อมเนาะ บ่ค่อยมีแป้ง เจ้านี้สุดยอดอยู่ แซ่บแซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนลอีกแล้วครับบ่าวต้อม ชาแนลได้เมนูเด็ดๆแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าเนาะสาวไมพรเนาะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูตำ
เออ ตำหมูยอแซ่บๆครับมื้อนี้ตำหมูยอแซ่บๆที่เด็ดเลยของแซ่บมื้อนี้เนาะ
หมูยอเมืองอุบล ตำซั่วหมูยอแซ่บแซ่บ
ครับ อู้ยของแซ่บเลยของแซ่บเลยมื้อนี้มากับส้มผักเนาะสาวไมพรเนาะ
ยั่วๆเลย เป็นนี่ส้มผัก
มากับส้มผักอุ้ยพี่ๆอีกอันนึงแถมมาครับปลาทอดทอดปลาทอดปลาตะเพียนหอมๆเลยปลาตะเพียนเป็นปลาสมเนาะสาวไมพรเนาะ
กำลังเป็นแซ่บแซ่บ แม่นค่ะ
ปลาสมหอมๆครับมื้อนี้
ไข่เต็มท้องได้บ่าวต้อม
ไข่เต็มท้องอู้ยมีแต่ของแซ่บของนัวครับมื้อนี้มาแซ่บๆนำกันเลยครับมื้อนี้
นี่มาครับ จิ้มข้าวหน่อย
ส้มผักอุ้ยตาอ่อนซ้อนคักอ้าวอดบ่ได้แล้วอดบ่ได้แล้วเว้าหลายเว้าหลายเอาเลยครับมากับข้าวฮ้อนๆมื้อนี้
เอา ไปเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่าวต้อมมากินแซ่บๆนำกันค่ะ
ข้าวฮ้อนๆ ครับ ยับมายับมาอย่ายับไปอย่ายับไปใกล้มันสิบ่ถึง
เอาได้ได้ได้
เอาเอาบ่เว้าหลายเอาเลยเอาเลยมื้อนี้ของแซ่บเลยมื้อนี้
เอาสอนบ่ เอาสอนบ่
อู้ซิมส้มผักก่อน
เบิ่ง อู้ยั่วๆเลย
อืม
ตำซั่วเอายาว
เอาท่าเอาท่ามา
แซ่บๆส้มผักกำลังพอดีเนาะ
อู้
มาเด้อค่ะ
ตำหมูยอเป็นเพียงเป็นเพียงใหญ่ๆเลยแซ่บๆเลยมื้อนี้คุยคำใหญ่ๆแซ่บๆมามามาแซ่บๆนำกันกับบ่าวต้อมครับของเด็ดของแซ่บมีที่บ่าวต้อมครับผู้ใดอยากของเด็ดของแซ่บนั่นเปิดเข้าหาบ่าวต้อมเลย
<laughs> มาเด้อค่ะ
อืม อืม
วันนี้ได้ผักมาสองอย่างผักกาดกรอบกับส้มผักเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
ส้มผักแซ่บๆค่ะตำซั่ว หมูยอรสเด็ดแซ่บๆบ่ต้อมมากับข้าวเหนียว <laughs> สาวไหมพลอยมากับข้าวปุ้นขนมจีน
อืม บ่ยากบ่ยากผู้ใดหิวข้าว เอฟ ซี บ่าวต้อมพี่น้องบ่าวต้อมไผหิวข้าวนั่นบ่มีแนวกินถือโทรศัพท์ขึ้นมากดเข้าไปส่องบ่าวต้อม ชาแนล ครับแนวกินเพียบบ่อึดบ่อยากเนาะสาวไอพรเนาะ
แม่นค่ะ
มีแต่แนวแซ่บๆมากินนำกันกับบ่าวต้อมเนาะครับเนาะ
แซ่บๆนำกันค่ะ
อืม
อืม
มื้อนี้ก็ได้ตำหมูยอมาตำสิเป็นตำซั่วเนาะสาวไอพรเนาะ
แม่นค่ะหมูยอก็เป็นเอ็นแหน่จักหน่อย
ตำซั่ว อืมเหนียวข้าวคำอืมอืม
หมูยอเพิ่นก็ อั่น เนื้อ เนื้อหลายเนาะ บ่าวต้อมเนาะ บ่ค่อยมีแป้ง เจ้านี้สุดยอดอยู่ แซ่บแซ่บ ไข่เต็มท้องเลย เบิ่งอะ จะเอาให้เบิ่ง อืม เบิ่งพี่น้อง ไข่
อืม
ไข่ทอดมาใหม่ใหม่ อู้ย มันบ่บ่าวต้อม เป็นตามันเนาะ
ปาดไข่ปาดไข่
อู้ไข่ อือ
อู้
โอ๊ย
มาคุยคำใหญ่ๆกินกับพี่กับน้องจังค่อยสิแซ่บครับอืม
อืม
บอกแล้วว่าอยู่กับสองบ่าวต้อมแซ่บ
มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวอยู่ไสบ่าวต้อม
อืม
หือ อือ
ลืมบอกไว้ครับมื้อนี้มื้อนี้บรรยากาศอยู่ไฮ่ครับอยู่ไฮ่ย่างไฮ่ย่างบ่าวต้อมเนาะสาวพิพรเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นเถียงนาน้อยอยู่นี่พอมีโฮมครับมื้อนี้กินส้มบักหุ่งส้มบักหุ่งตำซั่วยามเที่ยงมื้อนี้อยู่บรรยากาศอยู่อั่นไฮ่ไฮ่ก็สิเป็นไฮ่ย่างน้อยบรรยากาศทางหลังบ่าวต้อมก็สิเป็นสวนยางน้อยครับก็ฮกๆแหน่จักหน่อย
<laughs>
บ่ทันได้อั่นบ่ทันได้ฉีดหญ้าตัดหญ้าดอกครับเพราะว่ามันหน้าหน้าแล้งช่วงนี้ไถก็บ่ทันได้ไถไถบ่เข้ารอหน้าฝนก่อนครับรอฝนตกมาก็สิได้ไถให้มามื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีกินอยู่ในเถียงกินตำซั่วหมูหมูยออยู่ในเถียงอืม
บรรยากาศเถียงนาอยู่ป่ายาง
ครับ
กินหยังก็แซ่บเนาะ <chuckles> อืม
อืม หมูยอเน้นๆอืม
ไข่ปลา ปลาหยังนี่บ่าวต้อมมีไข่
อืม อันนี้จะเป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนไข่ อืม
แซ่บแซ่บ
ปลาตะเพียนไข่ดู อืม
ทอดกรอบๆเนาะ อืม ผักกาดฟังแต่เสียงกรอบกรอบ สมชื่อได้บ่ต้อมผักกาดกรอบ
แม่นแม่น กรอบครับ อืม เน้นๆเลย หมูยอเน้นๆคำใหญ่ๆครับมามามาแซ่บๆเลย แซ่บบอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดครับของเด็ดของแซ่บมีที่บ่าวต้อมเนาะ อืม โอ้ อืม
เผ็ดสะใจแรงบ่ต้อม อืม ส้มผักกินกับหยังก็แซ่บเนาะ ส้มผักบัว
แม่นครับ สำหรับส้มผักบัว เข้ากันดีขนาดเนาะ
ผักบัวแบงเนาะว่าแต่เนาะ
ครับ สำหรับส้มผักนี่เป็นส้มผักผักบัวแบงผักบัวแบง อืม
นี่อ่ำ สะตอน้อย สะตอน้อยโรยแหน่จักหน่อย <laughs> หมากสะตอ
อืม หมูยอเน้นๆ
อืม ลมก็พัดวีวีค่อยๆ พอเย็นๆเนาะบ่าวต้อมเนาะ อากาศ
บรรยากาศได้แฮงมื้อนี้
<laughs>
มันพัดเย็นวีวี
เทื่อหน้ามาถ่ายอีกอยู่นี่ บรรยากาศดีแรง สวนยางน้อย สาวไมพรกับบ่าวต้อม
อืมแซ่บคักครับมื้อนี้เมนูตำซั่วหมูยอตำซั่วหมูหมูยอข้าวปุ้นเนาะตำซั่วหมูยอข้าวปุ้นแซ่บคักเลยมื้อนี้อืม
อืม ไข่ ไข่นี่
ของแซ่บของเด็ดมีที่บ่าวต้อมเนาะสาวพี่พรเนาะ
แม่นค่ะ แซ่บแซ่บ พี่น้องผู้ใดคิดอยากเมนูตำส้มก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
ครับ
อืม
มาแซ่บๆนำบ่าวต้อมครับมื้อนี้ก็ลมพัดมา
<chuckles> ลม ลมพัดเสียงอะ
อืมหลังคาเถียงติ่ง
<chuckles>
เถียงก็เป็นเถียงน้อยๆครับอยู่ในป่ายาง
<chuckles> ลมพัดตึง <chuckles> ลมพัดตึงนะ
พอได้หลบแดดเนาะ
<chuckles>
ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับเมนูแซ่บเมนูนี้ครับตำแซ่บตำแซ่บตำซั่วหมูยอเนาะอาจจะเป็นตำซั่วหมูยอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับคันผู้ใดมักกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์มาให้บ่าวต้อมอ่านว่าเป็นจังได
สำหรับคอมเมนต์ อ่า บ่าวต้อมก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เนาะค่ะ ที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามา
ครับ อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ครับสำหรับเมนูแซ่บเมนูนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้กินหมูมามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
ครับ คร
เมันูแซ่บเมนูเด็ดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
บ ครับ
เดี๋ยวหมู่เราสิสรรหาเมนูเด็ดๆแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อน
ครับ
พบพ้อกันใหม่
พบกันใหม่กับบ่าวต้อม ชาแนลครับในคลิปหน้าคลิปใหม่ไปลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ